ไปตามกันต่อที่ C-Site Special นะครับยังคงมีการรายงานความเดือดร้อน และจุดช่วยเหลือในสถานการณ์น้ำท่วมจากทุกภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง คุณวิภาพรครับจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบคือน้ำที่ท่วมขังในแปลงเกษตร ก็ทำให้แปลงเกษตรในเสียหาย ซึ่งนักข่าวพลเมืองก็มีการรายงานสถานการณ์เข้ามาต่อเนื่องนะครับ
หนักๆก็คงเป็นนาข้าวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวตั้งท้องออกรวงแล้ว แล้วก็ใกล้เวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ชาวนาทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง เจอสถานการณ์เดียวกัน ข้าวล้มข้าวจมข้าวเสียหายนะคะ เดี๋ยวชมภาพที่ปักหมุดรายงานเข้ามาค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าก่อนจะไปดูพิกัดที่เป็นแปลงเกษตรนะคะเช้าวันนี้แฟงชวนคุณผู้ชมไปดูพิกัดที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ นักข่าวพลเมืองมีการรายงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หมุดหนึ่งรายงานโดยคุณวิเศษกองคำนะคะเล่าว่า 5 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ มีการอพยพคนจากบริเวณหอพักนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เขตพื้นที่เมืองย้ายไปอยู่วิทยาเขตขามเรียงนะคะ ในอำเภอกันทรวิชัย หลังจากที่ระดับน้ำจากห้วยค้าคางเข้าท่วมสูงกว่า 1 เมตรค่ะ ชมภาพในพื้นที่ที่รายงานเข้ามานะคะ ต้องขอบคุณภาพจาก MSU TV ค่ะ น้องๆนิสิตและบุคลากรต้องเคลื่อนย้ายกันอย่างรวดเร็ว เพราะว่าน้ำก็มาเร็วเหมือนกันค่ะ หลังจากที่น้ำจากแก่งเลิงจานไหลเข้าห้วยคะคาง ซึ่งเป็นลำน้ำที่ไหลเลียบเมืองมหาสารคามด้วยนะคะ น้ำในจุดนั้นเข้าท่วมถนนเลี่ยงเมืองจนไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ เข้าท่วมพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ไปจนถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยเฉพาะบริเวณหอประชุมใหญ่ และอาคารหอพักนิสิตของน้องๆนิสิตที่นั่นนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นตอนนี้มมส.เก่าสถานการณ์คือน้ำท่วมกินพิกัดน่าจะสักครึ่งมหาวิทยาลัยได้นะคะ เราไปตรวจสอบสถานการณ์เช้านี้ค่ะคุณผู้ชม น้องเชนสภานิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงานสดจากพื้นที่นะคะ เชนสวัสดีครับ สถานการณ์ที่นั่นเช้านี้เป็นยังไงเชนอยู่จุดไหนครับ
ครับจุงก้าไม่เอาวังโอนครับครับตอนนี้เชนอยู่บริเวณมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับในเขตพื้นที่ของในเมืองนะครับแล้วก็จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น หอประชุมเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมรับปริญญานะครับซึ่งก็จะเกิดการจัดกิจกรรมขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับซึ่ง อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับด้านหลังนะครับ มีน้ำทะลักเข้าท่วมนะครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้นะครับก็ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับเลยท่วมชั้นหนึ่งมาแล้วนะครับซึ่งก็ตอนนี้ระดับน้ำประมาณ1 เมตรกว่านะครับซึ่งในเมื่อวานนะครับก็มีการอพยพนะครับนิสิต ในพื้นที่นะครับในโซนของม.เก่านะครับก็จะมีในส่วนของคณะนะ ครับคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับแล้วก็มีทางคณะศึกษาศาสตร์แล้วก็คณะแพทย์นะครับซึ่งก็จะมีหอพักของนิสิตนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่นี้ด้วยนะครับซึ่ง ในเมื่อวานทางมหาวิทยาลัยก็ได้อพยพนะครับนิสิตนะครับที่พักอยู่ในหอพักในโซนของพื้นที่ในเมืองนะครับไป
ค่ะ
พักในโซนของ มหาวิทยาลัยมหาสารคามในโซนของพื้นที่ม.ใหม่นะครับ
ค่ะเชนคะรู้ว่าตรงนี้น้ำท่วมหนักแล้วก็น้องๆนิสิตเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะคะแต่ว่าชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาเขตในเมืองเนี่ยชุมชนก็ได้รับผลกระทบเห็นตอนนี้สภานิสิตแล้วก็หลายๆหน่วยงานในมหาวิทยาลัยลงชุมชนไปช่วยยังไงในจุดไหนบ้างคะสำหรับภารกิจช่วยเหลือ
ซึ่งตอนนี้ ครับตอนนี้ก็มี หลาย ๆ พื้นที่ครับในโดยรอบของมหาวิทยาลัยที่ได้รับผลกระทบนะครับในโซนของมหาวิทยาลัยเองนะครับส่วนในโซนของชุมชนนะครับทางนิสิตเราเองก็มีการลงพื้นที่นะครับไปช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการบรรจุกระสอบทรายนะครับทำแนวกั้นน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับในการขนของนะครับอพยพนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางนิสิตก็มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือประสานงานในการ รับบริจาคนะครับข้าวของรับบริจาคอาหารเครื่องดื่มนะครับเพื่อที่จะส่งต่อไปยังพื้นที่ประสบภัยส่งต่อไปยังชาวบ้านต่อด้วยครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนิสิตนะคะแล้วก็ทางชาวบ้านที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาเขตเมืองด้วยนะคะเช้านี้ขอบคุณน้องเชนนะคะขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ค่ะน้องเชนนะคะนักข่าวพลเมืองสภานิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะคุณผู้ชมภาพรวมตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเองก็พยายามที่จะให้นิสิตปลอดภัยมากที่สุดควบคู่กับการดูแลชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยด้วยนะคะเมื่อวานนี้ก็อย่างที่น้องเชนเล่าไปหลังมีการประเมินสถานการณ์น้ำก็มีการอพยพน้องๆนิสิตไปที่หอพักเขตพื้นที่ขามเรียง126 คนด้วยกันค่ะแล้ววันนี้เขาจะมีการตั้งศูนย์พักพิงเพิ่มเติมเพื่อดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมวันนี้มมส.จะตั้งศูนย์รับบริจาคน้ำท่วมด้วยนะคะคุณผู้ชมภาพรวมเนี่ยนับว่าหนักที่สุดในรอบ 20 ปีจากการประเมินสถานการณ์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วกระทบพื้นที่เศรษฐกิจในเมืองมหาสารคามด้วยนะคะยังต้องเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะระดับน้ำในแถบลุ่มน้ำชีจุดนั้นด้วยค่ะทีนี้จากมหาวิทยาลัยแฟงพาขยับไปดูพิกัดโรงเรียนกันต่อนะคะนักข่าวพลเมืองโตเฮาทุ่งชัยค่ะพาไปที่โรงเรียนทุ่งสิมวิทยาคมตำบลโคกจานที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะอีกพิกัดที่น้ำท่วมสูงค่ะคุณครูแล้วก็ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเจ้าหน้าที่เทศบาลจับมือกันช่วยกันขนอุปกรณ์รถตัดหญ้าลำโพงเครื่องดนตรีหนีน้ำไปไว้ชั้น2ของอาคารเรียนค่ะ
อาคารที่เห็นนี่อาคารเรียนหลังเดิมนะครับ เป็นอาคารชั้นเดียวนะครับท่วมไปครึ่งหลังนะครับ
หลังเหนียวขึ้นภาคสองเลย
ครึ่งหลังเลยนะครับ น้ำก็เข้าทุกห้องนะครับ
เขามองไหนนี่ นี่เขาซอกประตูเลยเนี่ย
สวัสดีครับผม ซอยโรงเรียนครับศิษย์เก่าเอา ของขึ้นครับ
นะครับ
พยุงไหน
มันส้นบ่ตัวหลังเบิ่งหลัง
ส้นขนาด
ส้นบ่
ส้นกดเรือลงเนาะ
นะครับ เก้าอี้นะครับโรงเรียน
อ้าวส่งต่อเลยขอจอดรอ
ตอนนี้น้ำท่วมมิดหัวนะครับ
ตีความหมายของคำว่ามิดหน่อยดิ
มิดหัวจมหัวเลยนะครับ
จมหัวเลยนะ
ไม่สามารถลอยน้ำได้นะครับ ต้องใช้เรือ ได้เรือจากปภนะครับ มาช่วยเหลือนะครับ วันนี้ โดยทีมงานกองช่างเทศบาลตำบลโคกจานเป็นพลขับ
ครับนี่แหละ
ในภาพค่ะความสำคัญก็คือต้องใส่ชูชีพเพราะว่าจุดนั้นน้ำท่วมสูงนะคะ ชุมชนที่นี่อยู่ในลุ่มลำห้วยวะ แล้วก็ลำห้วยสำราญค่ะ เวลาน้ำมารับจาก2ลำห้วยปริมาณน้ำจึงเยอะทำให้มีน้ำหลากเข้าท่วมห้องเรียนชั้นที่1ตอนนี้ท่วมทั้งหมดของชั้น1แล้วนะคะ บางจุดมีรายงานว่าน้ำลึกประมาณ3เมตรด้วยกันค่ะคุณผู้ชม นี่คือสถานการณ์ในพื้นที่จุดหนึ่งที่ศรีสะเกษขยับมาดูอีกพิกัดหนึ่งนะคะ บุรีรัมย์ค่ะ บริเวณลำปลายมาศนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่บุรีรัมย์ค่ะ ที่บุรีรัมย์เนี่ยค่ะพิกัดนี้นักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ปักหมุดภาพนี้เข้ามาน้ำท่วมบริเวณเส้นทางสัญจรนะคะพาเราไปสำรวจความเสียหายของพื้นที่เกษตรด้วยค่ะ หลายหน่วยงานลงพื้นที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะคุณผู้ชมมีบริการรถรับส่งฟรีด้วยเพราะว่าถนนน้ำท่วมแล้ว แล้วก็ไปสำรวจพื้นที่การเกษตร หากว่ามีน้ำไหลเข้าท่วมตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศค่ะน่าจะได้รับผลกระทบหนักในจุดนี้เลยมีการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเรามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่กันค่ะ ซึ่งน้ำไหลเชี่ยวแรงมากเลยค่ะ คุณลุงคะตอนนี้ตรงนี้คือที่ไหนคะ
ที่สะพานลำน้ำมากนี่คือสะพานลำน้ำมาก มันจะทำสะพานที่ ชุมชนลำปลายมาศข้ามไปบ้านหินโคนแล้วไปเลยไปอำเภอห้วยแถลงต้องผ่านเส้นนี้
ชุมชนในพื้นที่นี่ได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เสียหาย ชุมชนข้างหน้านี้มันมี6 หมู่6 หมู่ก็ รับความเสียหายเกือบทุกหมู่
ซึ่งน้ำท่วมครั้งนี้นี่คือ เห็นว่าเป็นหนักในรอบ10 ปีเลยใช่ไหมคะ
หนักกว่าทุกปีแต่ปกติมันจะมีท่วมทุกปีแต่ปีนี้หนักกว่าทุกปี
จะเห็นว่าจุดนี้น้ำท่วมสูงจนไม่สามารถแยกได้ว่าอันไหนคือสิ้นสุดขอบถนนกับพื้นที่นาของชาวบ้านซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นแอ่งลงไปนะคะคุณผู้ชมทำให้ต้องใช้เชือกฟางแบบบ้านๆเนี่ยแหละค่ะกั้นเส้นทางบอกแจ้งเตือนคนที่จะสัญจรไปมาทางสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้ได้รับรายงานพื้นที่คาดว่าเอาเฉพาะพื้นที่เพาะปลูกนะคะเสียหาย 23 อำเภอมีเกษตรกรประสบภัยตอนนี้กว่า 23,000 ครัวเรือนและพื้นที่คาดการณ์ว่าภาพรวมทั้งหมดจะเสียหายจากน้ำท่วมรอบนี้ทางพื้นที่เกษตรพื้นที่เศรษฐกิจและบ้านเรือน 23,000 กว่าไร่ค่ะคุณผู้ชมขยับมาดูอีกจุดหนึ่งเราขึ้นเหนือกันบ้างนะคะ พิกัดนี้ปักหมุดรายงานจากพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นภาพในพื้นที่หมู่ 4 หมู่ 6 ตำบลหนองกลับ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นักข่าวพลเมืองคุณวันพัฒน์สุริยะลังกาสภาเกษตรกรจังหวัดสุโขทัยลุยน้ำเองค่ะรายงานความเสียหายของนาข้าวนะคะที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือนาข้าวจมน้ำนานกว่า 2 เดือนค่ะซึ่งจากนี้คงต้องเตรียมรับน้ำจากทางเหนือที่อาจจะลงมาเติมในพื้นที่ด้วย
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่ 4 ตำบลหนองกลับนะคะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเราเดินทางมาโดยรถอีแตนมาดูความเสียหายนะคะของเกษตรกรในตำบลหนองกลับตอนนี้เราอยู่กับคุณบัวลอยเตือนสตินะคะก็เป็นเกษตรกรในตำบลหนองกลับค่ะตอนนี้เราเกิดความเสียหายอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
ได้รับความเดือดร้อนจาก ภัยทางน้ำของนาปีในการเกิดฤดูฝนเกษตรกรก็ส่วนมากถ้าเกิดว่า รู้เหตุการณ์ทันบางคนเขาก็เก็บเกี่ยวได้ทันแต่
ค่ะ
บางคนที่แบบอยู่ในโซนที่ลึกๆพอมันมาปุ๊บคือแค่ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือว่า คืนนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่สามารถลงไปเก็บผลผลิตได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มีความเสียหาย
เล่าเลยครับผู้ใหญ่
คือว่าเกษตรกรเขาตั้งตัวไม่ทันเลยปั๊บน้ำมาถึงสถานที่ ที่เราจะเก็บเกี่ยวพอดีรถดูดอะไรก็พวกนี้ก็ติดกันหมด
แล้วมันมาไว
มา
อย่างที่เกษตรกรบอกตั้งตัวไม่ทันน้ำมาไวมาเร็วเกี่ยวข้าวไม่ทันจริงๆนะคะฟังข่าว2วันหลังจากนั้นมาเลยเตรียมอะไรไม่ทันเลยค่ะจำต้องปล่อยให้ข้าวเน่าทิ้งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเฉพาะหน้านะคะแค่พื้นที่หมู่ 4 ในตำบลหนองกลับเนี่ยค่ะตอนนี้มีรายงานว่านาข้าวถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย 1,200 ไร่นะคะทีนี้บางอยากให้คุณผู้ชมดูเส้นทางน้ำในจุดนี้เขารับน้ำจาก3เส้นทางด้วยกันนะคะคุณผู้ชมจุดแรกเนี่ยรับน้ำจากพื้นที่นี้เลยค่ะอ่างเก็บน้ำแม่มอกในอำเภอเถินจังหวัดลำปางอีกจุดหนึ่งคือรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย2เส้นไหลมาตรงนี้นะคะและยังมีอีกฝั่งหนึ่งค่ะรับน้ำจากแม่น้ำยมฝั่งขวานี่นะคะผันมาจาก หาดสะพานจันทร์ในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย 3 เส้นทางมุ่งสู่จุดนี้ค่ะ บ้านหนองกลับ ซึ่งเป็นพิกัดที่น้ำท่วมแล้วก็ปลูกข้าวกันเยอะด้วยในจุดนั้นนะคะ ขยับมาดูอีกพิกัดหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเป็นพิกัดสุดท้ายที่เราติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ก็คือในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้คนริมคลองบางหลวงอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจอน้ำท่วมหนักนานนับเดือน หลายคนขนย้ายสิ่งของไปอยู่ที่อื่นนะคะ รวมถึง คุณลุงคนนี้ด้วยค่ะ นอกจากข้าวของเครื่องใช้แล้วเนี่ยตอนนี้ย้ายต้นกัญชงกัญชาที่ปลูกเอาไว้ใช้ทางการแพทย์ ซึ่งเป็นการปลูกหลังได้รับอนุญาตปลูกกัญชงกัญชาอย่างถูกกฎหมายนะคะ ย้ายมาที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจากจุดนี้ระยะทางห่างกัน 20 กว่ากิโลเมตรค่ะ ซึ่งการขนย้ายต้นกัญชาก็ไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่จะต้องพายเรือเข้าไปล้อมขุดแล้วก็ขนย้ายออกมาลองชมภาพในพื้นที่หน่อยค่ะ
ที่นี่ก็คือเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับของอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่ง คุณลุงนพดลนะครับ ได้ย้ายนะครับต้นกัญชา ที่ถูกน้ำท่วมนะครับที่อำเภอบางบานนะครับ ก็ใช้เวลา 1 สัปดาห์กว่านะครับ เพื่อเอามาฟื้นฟูนะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนานะครับที่นี่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เรื่องของการใช้กัญชาทางการแพทย์ และก็ชีวิตประจำวันครับ
ก็ตอนนี้มันอุทกภัยท่วม เรื่องสวนไร่นาบ้านเรือนประชาชน มาเป็นเดือนแล้วระลอกที่สอง ก็มันไม่พ้นหรอกก็ยังดีโชคดีว่าได้ประสานงานกับที่นี่ เราเอามาเป็นแหล่งเรียนรู้ผสมกัน
แล้วกัญชาที่ขุดหนีน้ำมาได้นี่จำนวนกี่ต้นครับ
น่าจะสัก20-30 ต้น ต้นน้อยๆน้อยๆด้วย
จุดที่เข้าไปขุดพายเรือเข้าไปล้อมขุดเป็นจุดที่ถือว่าเป็นโคกนะคะ ฝ่าน้ำเนี่ยเห็นบอกว่าสูงกว่า 2 เมตร เพื่อไปย้ายต้นกัญชงกัญชา ปลูกไว้ประมาณ100 ต้น แต่ว่าต้นเล็กต้นน้อยตายหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเอาออกมาได้ประมาณ 20-30 ต้นแม้จะเป็นโอกาสทางการแพทย์อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจุดนี้ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องใช้ทางการแพทย์ แต่ก็มาเจอวิกฤตสถานการณ์น้ำท่วม ทั้ง 3 ท่านคะต้องเติมพลังใจให้กันทั้งเกษตรกร
ครับ
แล้วตอนนี้มีข่าวที่สร้างความสะเทือนใจด้วยนะคะ ทางโฆษกกรมสุขภาพจิตเนี่ยเขาบอกว่ามี 3 วิธีการตอนนี้ 3 ส
อืม
สอดส่องก่อนสอดส่องว่าคนใกล้ชิดเนี่ยรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม
ใส่ใจดูแลนะคะแล้วที่สำคัญเลยค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ไหวคุณผู้ชมอย่าฝืนส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องในการดูแลสุขภาพใจในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องที่มากระทบจิตใจคนไทยนะครับก็ต้องดูแลสภาพจิตใจและก็หมั่นสังเกตอย่างที่คุณภาพรบอกสังเกตคนรอบข้างให้ดีนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ